สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ 16-31 พฤษภานะจ๊ะ วันนี้จะไม่ให้เห็นหน้านะจ๊ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์รักการงานการเงินของคุณ จะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ เป็นการดวงแบบทั่วๆไป เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปโอเคไหมจ๊ะ อ่ะ มาดูกันว่างานเงินก่อนมาดูงานเงินว่าจะเป็นเช่นไร โอ้ การงานดีการเงินก็โอเคนะ โอเค อ่ะ ไพ่ของคุณค่ะ งานก็มีทั้งเซ็งๆบ้างเบื่อๆบ้างแต่ก็ยังขยันทำงาน บางทีก็เบื่อบางทีก็ไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย ก็อาการของคนหน่อยๆเบื่อบ้างอยากบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีก็ขยันขยัน ก็ทำงานที่ทำงานที่คุณถนัดทำทุกๆวัน จริงๆ คุณเป็น The Empress อยู่แล้ว The Empress เนี่ยเป็นคนที่มีสตางค์อยู่แล้ว เป็นคนที่มีสตางค์วันนี้ลองแทงหวยหน่อยนะจ๊ะ อาจจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภอะไรที่ไม่คาดฝันมาก็ได้นะจ๊ะอาจจะได้เงินได้ทอง หรืออาจจะได้อะไรที่ไม่คาดฝันเป็นของขวัญของฝาก เป็นแก้วแหวนเงินทองก็ได้นะจ๊ะ เรื่องของการเงินก็มีการวางแผนสำหรับการเงินที่ดีนะ แต่เบื่องานอ่ะอาจารย์มองเห็นจะเบื่ออาจจะเบื่อเรื่องของการทำงาน เบื่อกับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีงานบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจแล้วก็มีเกณฑ์ของการทะเลาะ กับเพื่อนร่วมงานก็ได้ ทะเลาะกับเจ้านายลูกน้องก็ได้ ทะเลาะกับลูกค้าก็ได้ประมาณนี้ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ค่ะ อารมณ์นะคะ ให้ดีแค่นั้นเอง แล้วเรื่องของความรัก รักเขาชอบใครก็ยังเป็นความรู้สึกที่มันออกจากอาการเสียใจกับไม่ได้ไปไม่ถึง มีเกณฑ์ของคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะ หรือแม่ม่ายมีเกณฑ์ของการที่คนเก่าๆย้อนคืนกลับมาหรือมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนบ้านเกิดบ้านเก่า เจอเพื่อนฝูงเก่าๆ สิ่งเก่าๆย้อนคืนกลับมา เช่นเรารู้สึกว่าเรานิ่งขึ้น เย็นขึ้น สบายใจขึ้น ไม่เสียใจเหมือนแต่ก่อนแล้วเนี่ย อะไรที่ทำให้เราผิดหวังเสียใจเราทำใจได้มากขึ้น แต่ว่าช่วงนี้เกิดอารมณ์ของความรู้สึกอยู่ๆก็กลับไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีต ไม่ว่าจะเป็นคนเก่า ไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาสำหรับชีวิต อาจจะเป็นลักษณะของการศึกษาเพื่อทบทวนเรื่องราวเก่าๆก็ได้นะ ความรักมีอยู่ตรงนี้ King of Cup แต่รักที่ไม่ทำอะไรแล้วล่ะ คุณอาจจะไม่ทำอะไรกันในเรื่องของความรักอีกแล้ว เพียงแต่ยังคิดถึงนึกถึง เพราะว่าที่ผ่านมาบางคนอาจจะเจอสถานการณ์ของการเลิกราหย่าร้าง การเลิกกับใครสักคน ช่วงนี้มุ่งหน้ามุ่งตาพยายามจะตัดสินใจกับเรื่องรักบางรักที่มัน รู้สึกว่าถ้ามาแล้วไม่ดีแล้วไม่มั่นคงมองถึงอนาคตมองถึงการแต่งงานไม่ได้คุณก็ไม่อยากได้แล้วเนาะอารมณ์ประมาณนี้ โฟกัสงานโฟกัสเงินวันนี้ไปแทงหวยหน่อยนะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก น้ำจ๋าน้ำน้ำน้ำไปแทงหวยหน่อยนะวันนี้มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนะแต่อย่าเยอะอย่าเยอะซื้อเป็นลอตเตอรี่ไปก็ได้ งานดีเงินดีช่วงนี้เกิดอาการของการรักตัวเองกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองบางคนซื้อของสวยงามให้กับตัวเองเป็นรางวัลเป็นของขวัญเป็นเงินทองก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ไปทำศัลยกรรมเรื่องรักอยากไม่อยากได้แล้วล่ะน้ำเหมือนคุณรู้สึกว่า คุณคงที่คุณเบื่อหน่ายกับความรัก หรือว่าเจออะไรซ้ำๆเดิมๆมาจนทำให้เรารู้สึก ถึงการที่เราปล่อยไว้ทุกอย่างไว้เป็นแบบนี้ก็ได้นะ อารมณ์ความรักของคุณเนี่ยมันก็อยากได้อยากมีนั่นแหละเพียงแต่ว่าเกิดอาการของคนที่แบบเจอสถานการณ์ไม่ดีมานั่นเองโอเคไหม คุณอาจจะดีลกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะไฟเมษสิงห์ธนูค่ะโอเคไหม ไปกันที่โอ้ ไปกันที่คนที่คุณรักกันคนที่คุณรักเขาเป็นยังไงไปดูเขากันนั้นกัน ถ้าส่องได้เขาก็ยังส่องอยู่การตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ เขาน่าจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้วค่ะ เขาอาจจะมี passion กับสิ่งใหม่ๆมีสิ่งเร้าใจมีอะไรเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ชีวิตเขามีความสุขค่ะเขาอาจจะตัดจากบางสิ่งบางอย่างถ้าถามว่ายังรู้สึกอะไรเขาต้องการจะตัดสินใจแล้วเดินจากไปมากกว่าจากที่มองนะคะ ไปดูกันที่ ในเดือนนี้ค่ะ 16-31 นี้มันจะไปในทิศทางใด ก็ยังลังๆตัวเองอยู่ยังออกไปจากความสัมพันธ์นี้ไม่สุด เรียกว่าไปไม่สุดนะคะอารมณ์ของการไปไม่สุด ยังคิดอยู่ยังน้อยใจอยู่ยังเสียใจอยู่แต่ก็ทนกับสถานการณ์ได้ คือเราปรับตัวปรับใจเริ่มเรียนรู้เริ่มตื่นรู้จากอารมณ์ของสิ่งต่างๆที่ทำร้ายเราใช่แล้วชีวิตของคุณตอนนี้มาวางแผนสำหรับการงานและการเงินแล้วก็ใช้ชีวิตไปในวันข้างหน้าทำใจได้แล้วค่ะแต่ว่ามันเจ็บอยู่ไหมก็มีบ้างคิดถึงบ้างอารมณ์ประมาณอยากมีไว้แต่ก็ทำใจได้เยอะแล้วแหละ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นธนูสิงห์ เขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณคะ คิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยบางทีมันก็ เป็นความสัมพันธ์ที่น่าเบื่อเหมือนกันนะแต่บางคงก็ยังคงไว้ในสถานการณ์ของ คนที่กลับไปกลับมาหรือเขาคนนี้ อาจจะมองว่าบางที ความผูกพันถึงจะมีปัญหากันบ้างก็ตามนะเขาอาจจะมองว่าถึงจะมีปัญหากันบ้างถึงจะไม่เข้าอกเข้าใจกันบ้างก็ตามแต่ก็เราก็ยังเป็นรักที่สามารถมั่นคงและกลับมาดีกันได้นะกลับมาคุยกันอีกครั้งได้อยู่เขาอยากเขาต้องการนะ อ่ะไปดูซิว่า คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นอะไรในชีวิตเขาคะ เป็นครอบครัวคุณเป็นครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหายคนที่รักคนที่มันถึงจะทะเลาะกันบ้างถึงจะมีปัญหากันบ้างก็ตามแต่คุณคือคนสำคัญของเขาค่ะ แต่เขาเบื่อกับสิ่งต่างๆคือเรื่องปัญหาจุกจิกกวนหัวใจแค่นั้นเขาบอกว่าความรู้สึกที่เขาเป็นผู้ให้ให้ทุกอย่างกับครอบครัวแล้วไม่มีที่สิ้นสุดกับการให้อารมณ์นั้น คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาเป็นคนที่เขารักและเป็นครอบครัวความรู้สึกที่ผูกพันน่ะผูกพันเหมือนคนในครอบครัวเลย เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการอะไรต้องการความรักที่เติมเต็มต้องการเติมความหวานค่ะต้องการความชัดเจนหรือไม่อีกนัยยะสำคัญหนึ่งมีใครบางคนเป็นอยากแค่เป็นเพื่อนแล้ว ไม่อยากที่จะสู้แข่งขันกับอะไรอีกแล้วอยากจะจบปัญหาทุกๆสิ่งอย่าง ใช่อยากจบปัญหาจากความทุกข์กับจบปัญหาที่เราไม่ดีกันและกลับมาดีกันประมาณนั้นนะจ๊ะ ถ้าเขาฝากบอกได้เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ กลับมาเริ่มต้นเป็นครอบครัวกันใหม่ยังอบอุ่นยังเหมือนเดิมยังคงเปิดรับแต่ยังคงทำใจบางทีเขาไม่แน่ใจว่าการให้โอกาสกับใครบางคนการกลับมานั้นมันจะเป็นสถานการณ์เดิมไหมถ้ากลับมาเริ่มต้นใหม่จะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพฤติกรรมพฤติการไหมว่ากลับไปแล้วหวังว่าจะไม่เหมือนเดิมเจ็บเหมือนเดิมทำให้เราเครียดเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาฝากบอกได้เขาอยากบอกว่าเขารักคุณค่ะ คุณอาจจะดีลกับราศีกุม อ่ะไปดูกันว่าถ้าคุณล่ะ ถ้าคุณฝากบอกได้คุณอยากฝากบอกอะไรกับเขาคะ Strength เอ้ยไม่ใช่ The Moon ขอโทษ The Moon มันมีปัญหาที่ค้างคาใจเหมือนว่าอยากจะกลับมาก็อยากแต่อยากจะปล่อยเขาไปก็อยากเพราะว่า มันมีคนทำอะไรลับหลังข้างหลังลับๆล่อๆซ้ำๆเดิมๆมีใครในที่นี้ไม่ซื่อสัตย์มีใครในที่นี้กลับไปดีกับคนเก่าหรือมีใครในที่นี้ไม่ซื่อสัตย์แทงข้างหลังเรา เป็นเขาหรือคุณก็ได้การรอคอยให้โอกาสกันค่ะ มีการรอคอยเพื่อให้โอกาสต่อกันและกัน ไปดูกันซิว่า ถ้าคุณฝากบอกได้คุณจะฝากบอกอะไร คุณอยากจะจบไหม คุณก็ไม่อยากจบหรอกบางครั้งก็อยากจบเพราะคุณเหนื่อยเฉยๆแต่ความรักคงอยู่ตรงนี้ความผูกพันยังคงมี จริงๆคุณอยากจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีไปกว่านี้แต่คุณขอเวลาขอเวลาขอทำใจขออยู่เงียบๆคนเดียว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าขอดูพฤติกรรมแล้วกันขอดูว่าการที่ใครมาขอโอกาสนั้นจะเปลี่ยนตัวเองได้หรือเปล่านะจ๊ะโอเคไหม ขอไพ่แนะนำให้กับคุณหน่อยค่ะขอไพ่แนะนำเนาะ ไพ่แนะนำเนี่ยบอกตรงๆเลยนะคุณอยากจบเรื่องราวเก่าๆคุณอยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับตัวคุณเองอยากตัดอะไรที่ทำให้คุณเจอความทุกข์ความเศร้าเจอความรู้สึกผิดหวังคุณอยากจะตัดเรื่องราวเหล่านั้นและเริ่มต้นความรักกับชีวิตใหม่ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเป็นคนดีแบบนี้แล้วทำไมเราต้องโดนทำร้ายจบจากเรื่องราวเก่าๆเพื่อใช้ชีวิตและเริ่มต้นใหม่คุณจะไม่อยู่ในพื้นฐานแห่งความฝันอีกแล้วคุณจะอยู่ในความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น นี่คือพลังงานของคุณในเดือนนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะ